Hello สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Fair Fun Math นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำโจทย์ในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ของอ่า AIME นะครับ ก็แบบฝึกหัดนี้ก็มาจากหนังสือเรียนคอมบินาทอริกของมูลนิธิสอวนครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ไปกันเลย โจทย์บอกว่าโยนลูกเต๋าที่ไม่ถ่วงลูกหนึ่งสี่ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่แต้มที่ขึ้นในการโยนสามครั้งสุดท้าย โดยแต่ละครั้งมีค่าไม่น้อยกว่าแต้มที่ขึ้นในครั้งก่อนหน้า ข้อนี้นะครับเกี่ยวกับ ความน่าจะเป็นเนาะเราก็ต้องรู้ เอ็น อี แล้วก็ เอ็น เอส นะครับ ก็ง่ายที่สุดเนี่ยเรามาหา เอ็น เอส ก่อนหรือว่าจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ วิธีทำครับ หา เอ็น เอส หา เอ็น เอส ก่อนนะครับ หา เอ็น เอส ก็คือ จำนวน วิธี ในการ ทอยลูกเต๋า ในการทอยลูกเต๋าอันนี้ลูกเต๋าหนึ่งลูกเนาะ ลูกเต๋าลูกหนึ่ง สี่ครั้ง จะได้ ลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับมีหกหน้าซึ่งเราทอยจำนวนสี่ครั้ง ก็ครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจจะออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เป็นไปได้หกแบบครับครั้งที่สองเหมือนกันครับหกหน้าอาจจะออกหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกแสดงว่าการทอยลูกเต๋า หนึ่งลูกสี่ครั้งเนี่ยจะมีจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือหกยกกำลังสี่ครับ หกกำลังสี่เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกวิธีครับอันนี้คือ เอ็น เอส เนาะ คราวนี้ในส่วนของ เอ็น อี หา เอ็น อี เนาะต่อไปหา เอ็น อี เว้นบรรทัดนิดนึง หา เอ็น อี เอ็น อี เนี่ยก็คือ เหตุการณ์แบบไหนก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจเนาะ เหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยก็คือแต้มที่ขึ้นในการโยนสามครั้งสุดท้ายนะครับแต่ครั้งจะมีค่าไม่น้อยกว่าแต้มที่ขึ้นในครั้งก่อนหน้า สมมติว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยถ้าผมโยนได้ อ่าโยนได้หนึ่งเนี่ยครั้งต่อไปก็อาจจะเป็นหนึ่งถึงหกอ่าอาจอาจจะเป็นสองก็ได้ถ้าเกิดครั้งที่สองเป็นสองแล้วเนี่ยครั้งที่สาม ก็คือเป็นหนึ่งไม่ได้นะแต่ว่าเป็นสองเป็นสามสี่ห้าหกเนี่ยยังได้ก็อาจจะเป็นสี่อ่าสมมติครั้งที่สามเป็นสี่ ครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งที่สี่เนี่ยโยนแล้วก็ต้องอ่าเป็นหนึ่งสองสามไม่ได้ครับอาจจะเป็นสี่ห้าหรือหกอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างก็เราก็จะหยิบมาพิจารณาสักอ่าแบบหนึ่งเนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมจะพิจารณาการทอยลูกเต๋า พิจารณาการ ทอย ลูกเต๋า ออกหน้า ออกหน้าก็ ผมเอาเป็น สอง สาม ห้า ห้า ตามลำดับเนาะ ก็เพราะว่า อันนี้ ครั้งที่สามใช่ไหมครั้งถัดไปเนี่ยก็ต้องไม่น้อยกว่าสามก็เป็นสาม สี่ ห้าอันนี้เป็นห้า ดังนั้นพอครั้งที่สี่เนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยไม่ได้ละอาจจะเป็นห้าหรือหกก็ลองเป็นห้าดูก็ จะใช้ <coughs> รูปช่วยในการอธิบายนะครับ เนี่ยปรับขนาดนิดนึง โอเค สอง สาม ห้า ถ้าเกิดว่าเราลากเส้นทางนะครับ ครั้งที่หนึ่งเป็นสองก่อนเนาะ เดี๋ยวปรับเส้นนิดนึงอ่าก็จะได้ประมาณนี้ครั้งที่สองเป็นสาม อ๋อลืมบอกว่าด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น หน้าของลูกเต๋านะออกหนึ่งถึงหก ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋าครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ แต่ครั้งที่สามนี่ผมให้เป็นอะไรเป็นห้าใช่ไหมอ่าเราเราเราก็ลากขึ้นไปก่อนปุ๊บ อ่าตรงนี้ห้า แล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ยผมก็ให้มันได้ห้าถูกไหม อ่าอย่างนี้ อ่ะ คราวนี้ ชึบ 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 ชึบอ่า คราวนี้เนี่ย เราจะให้ ให้ A นะครับ เป็นเซต ของ การ โยน ลูกเต๋า ลูกหนึ่ง สี่ครั้ง อ่ะ สังเกตว่า ทุก เส้นทางใน เซต A นะครับ ประกอบด้วย ส่วน ย่อย เก้าส่วนส่วนย่อยเก้าส่วนนะครับ ก็ ก็คืออย่างนี้ฮะ ส่วนย่อยเก้าส่วนก็ สมมติว่าถ้าเราคิดง่ายๆเลยเนาะ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนที่สี่ส่วนที่ห้าส่วนที่หกส่วนที่เจ็ดส่วนที่แปดส่วนที่เก้า หรือว่ากรณีที่ผมหยิบยกมาก็คือทอยลูกเต๋า อ่าออกสองสามห้าห้าใช่ไหมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนที่สี่ส่วนที่ห้า หกส่วนที่เจ็ดส่วนที่แปดส่วนที่เก้า ก็ จะมีนะครับ อ่าโดยแต่ละส่วนเนาะเขียนอธิบายต่อ โดยแต่ละส่วนย่อย คือ <coughs> ส่วนของ การ ทอย ลูกเต๋า แต่ละครั้ง ออก แต้ม หนึ่ง ถึงหก คราวนี้ผมก็จะให้ ถ้าให้ R นะครับ แทน ส่วนย่อย ใน แนวนอน และ U แทน ส่วนย่อย ในแนวตั้ง อ่าในในแนวดิ่งอ่าในในในแนวดิ่งน่าจะ อ่ะ แล้ว ทุกการโยน ลูกเต๋า ลูกหนึ่ง สี่ครั้ง ในเซต A จะแทนด้วย โอ้ จะแทนด้วย R จำนวน สี่ตัว และ U จำนวน ห้า ตัว เพียงแบบเดียว เท่านั้นนะครับ ก็ด้วยความที่ข้อนี้มันเป็น โจทย์ที่อยู่ในหัวข้อ หนึ่งจุดห้า นะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็จากโจทย์ที่เรา หาว่าเออเนี่ยลูกเต๋าที่เรา โยนสามครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยไม่ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยไม่น้อยกว่าแต้มในครั้งก่อนหน้า ก็เหมือนกับจะกลายเป็นโจทย์ นำ R สี่ตัว U ห้าตัวมา เรียงสับเปลี่ยนกันเนาะอารมณ์นั้นก็ ให้เรามองอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ R นี่ก็คือผมให้เป็นแนวนอนใช่ไหม R เป็นแนวนอนตรงไหนมั่ง R นี่หนึ่งสองสามสี่ อ่านี่ที่ผมบอกว่า R สี่ตัว แล้วก็ U ห้าตัวเป็นอะไรมั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือ U ห้าตัวเนาะ ก็เหมือนกับเรา มองเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ มองว่าเรามี R สี่ตัว แล้วก็มี U ห้าตัว ถ้ามองว่าเออเราเอา R สี่ตัว U ห้าตัวมาเรียงสับเปลี่ยนกันนะได้กี่วิธีก็ เรามองเป็นอย่างนี้ก็จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เอ็น อี ของเราเนี่ยก็จะคิดจากตรงนี้ได้เลย ดังนั้น เอ็น อี ก็จะเท่ากับ ก็ดูว่าทั้งหมดมีกี่ตัวครับ มีอยู่เก้าตัวก็เป็นเก้าเฟกเนาะ สับเปลี่ยนกันได้เก้าเฟก ทีเนี้ยตัวที่ซ้ำ R สี่ตัว R ผมใส่เป็นสี่เฟก แล้วก็ U ห้าตัวก็คือห้าเฟก จากนั้นก็คิดเลขนะครับ ก็ จะได้ออกมาเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหก วิธีครับ นั่นคือ ความน่าจะ เป็น ที่แต้ม ขึ้น ในการ โยน สาม ครั้ง สุดท้าย มีค่า ไม่น้อย กว่า แต้ม ครั้ง ก่อนหน้า คือ ก็ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนกับอะไรครับ ส่วนกับ เอ็น เอส เนาะ เอ็น อี คือหนึ่งร้อยยี่สิบหก เอ็น เอส เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ เอ็น เอส หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เนาะ หนึ่งสองเก้าหก ก็ตัดทอนกันนะครับ ก็จะเหลือ เศษเจ็ดส่วนเจ็ดสิบสอง เป็นคำตอบของข้อนี้ครับผม ครับสำหรับช่อง Fair Fun Math ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ